7 เคล็ดลับตอบคำถามแบบมืออาชีพ น้องๆเคยไหมคะ เวลาถึงช่วงสุดท้ายที่เปิดให้ตอบคำถาม บางคนก็จะรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกเหงื่อออก เอ๊ะเขาจะถามอะไรแล้วจะตอบอย่างไรนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้เป็นช่วงสำคัญมากๆ ที่จะทำให้เรา สามารถที่จะเป็นผู้นำเสนอได้แบบมืออาชีพหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเริ่มต้นเราก็เริ่มดี เนื้อหาเราก็ใช้ได้ พอตอนจบมีคำถามเราตื่นเต้น และถ้าเราพลาดเราก็จะรู้สึกว่าเรา ไม่มั่นใจนะคะ คลิปนี้มีข้อแนะนำ7 เคล็ดลับในการที่จะเป็นผู้ที่ตอบคำถามได้แบบมืออาชีพ เคล็ดลับแรกเลยนะคะคือ เราจะต้องทำใจดีสู้เสือค่ะ อย่าประหม่าอย่าตื่นเต้น อย่ากลัวค่ะ เราจะต้อง ยิ้มนะคะ ยิ้มแสดงความมั่นใจ แสดงความ สุขุมนะคะ ที่จะพร้อมที่จะตอบคำถามนะคะ อย่าลุกกลิกอย่า ทำหน้าตาแสดงความกังวลนะคะ หรือว่าบางคนก็จะมองไม่กล้ามองผู้ฟังนะคะ จะหลบสายตา บางครั้งก็ทำสายตาเหมือนกับว่าอย่าถามฉันนะ นะคะ บางครั้งก็อยากจะลงจากเวทีไม่ดีนะคะ เราต้องใจดีสู้เสือยิ้มไว้ค่ะ ยิ้มและมองไปยังผู้ฟังนะคะ พร้อมที่จะตอบคำถาม สูดหายใจลึกๆค่ะ สูดนะคะหายใจเข้าไปในปอด มันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เรามองโลกในแง่ดีค่ะ ใจดีสู้เสือนะคะ มองโลกในแง่ดี การที่มีคนถาม เขาก็แสดงว่าเขาสนใจเราถูกไหมคะ แล้วก็ เป็นโอกาสที่เราจะได้พูดในบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ ทุกๆคนอยากฟังคำตอบจากเรานะคะ มองในแง่ดี และถ้าไม่มีคำถามก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็มองในแง่ดี นี่คือข้อแรกคือใจดีสู้เสือ ข้อที่2นะคะ เมื่อมีคนถาม นะคะ เราต้องฟังอย่างตั้งใจค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ มองตาผู้ถามนะคะ แล้วก็ ยิ้มรับตั้งใจฟังว่าเขากำลังพูดอะไร อย่ารีบสรุปว่า อ๋อเขาถามแบบนี้ หรืออ๋อเขา มองเราไม่ดี หรือเขาเริ่มจะลองภูมิเรา หรือเขามีทัศนคติลบแบบนี้นะคะ อย่าคิดอย่างนั้น ตั้งใจฟังให้ดีว่าเขาตั้งใจจะถามอะไรเรานะคะ ดูทั้งคำพูดกิริยาท่าทางของผู้ถามว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ พยายามจับประเด็นให้ได้ว่าเขากำลังสื่ออะไรนะคะ และเมื่อ เขา กำลังถามนะคะก็ขอให้เตรียมปากกาจดด้วยนะคะเพราะว่าการที่เรามีปากกาคอยจดนั้นแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะจับประเด็นตั้งใจที่จะฟังผู้พูดอย่างแท้จริง การตั้งใจฟังคือการให้เกียรตินะคะการตั้งใจฟังคือการให้เกียรติผู้ที่พูดอยู่นะคะแล้วก็บางครั้งเขาอาจจะพูดมี1ประเด็น2ประเด็น3ประเด็นก็จะได้จดประเด็นต่างๆอย่าให้หลุดเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีนะคะตั้งใจฟัง แล้วก็ เมื่อตั้งใจฟังเสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อที่3ก็คือ เราต้อง เมื่อเราทราบแล้วว่าเขาถามอะไรนะคะ เราต้อง หน้าตาต้องแสดงความมั่นใจนะคะ ให้รู้ว่าเราเตรียมจะตอบแล้วนะคะยิ้ม ยิ้มแสดงความมั่นใจและเริ่มพูดด้วยเสียงดังฟังชัดหลายคนจะไม่กล้าพูดจะทำเสียงเบาๆอ้อมแอมอ้อมแอมนะคะพี่แนะนำให้เสียงดังฟังชัดเริ่มเลยด้วยคำพูดที่ว่า ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะถ้าทราบชื่อก็พูดชื่อไปนะเช่นขอบคุณที่คุณสมศรีได้ให้ความสนใจได้ถามคำถามนี้นะคะหรือว่าขอบคุณคุณสมชายสำหรับคำถามที่น่าสนใจมาก นะคะคือขอบคุณ ผู้ที่ถามเรานะคะและหลังจากนั้นนะคะก็ เริ่มถัดไปนะคะก็คือข้อที่4นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจคำถามนะคะบางครั้งเราไม่เข้าใจคำถามนั้นอยากจะ ให้มั่นใจจะอาจจะต้อง ขอให้เขาพูดครั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะหรืออาจจะต้องทวนคำถามที่เขาถามว่าหมายถึงอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อเกิดความมั่นใจเพื่อเปิดความชัดเจนไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจแล้วก็ตอบไปนะคะตอบในสิ่งที่เขาไม่ได้ถามทำให้เสียเวลาและผู้ฟังก็จะรู้สึกว่าเรานั้นเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจฟังนะคะหรือบางคนก็จะคิดลบไปอีกนะคะว่าเรานั้นตอบข้างๆคูๆแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น ข้อที่4ถ้าท่านไม่มั่นใจว่าเขาถามอะไรนะคะขอให้ถามซ้ำหรือทวนคำถามค่ะว่าเมื่อกี้คุณสมชายถามดิฉันว่าอย่างนี้หรือเปล่านะคะก็ถามไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทวนเพื่อความมั่นใจข้อที่5เมื่อเรา ทราบเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาถามอะไรก็ให้ เรียบเรียงคำพูดค่ะนะคะเรียบเรียงคำพูดที่เราจะต้องตอบนะคะเราจะต้องตอบอย่างมั่นใจให้ตรงประเด็น ให้ตรงประเด็นนะคะ ถ้าเป็นคำถามที่ถามว่าใช่หรือไม่ใช่ เราควรจะตอบก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ แล้วก็อธิบาย หลายคนจะใช้คำอธิบายยืดยาว จนกระทั่งสุดท้ายไม่รู้ค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่ทำให้คนฟังรู้สึกหงุดหงิดนะคะรู้สึกรำคาญ เพราะฉะนั้นสำหรับพี่นะคะแนะนำว่า ให้ตอบไปนะคะว่าเรื่องนี้ใช่นะคะเพราะอะไร หรือไม่ใช่เพราะอะไรนะคะอย่าไปคลุมเครือหรือว่าตอบซะยืดยาวสุดท้ายเขาไม่อยากฟังแล้วนะคะก็จะทำให้บรรยากาศไม่ดีนะคะหรือบางคนก็ตอบแบบไม่ได้ตอบนะคะคือ พูดไป วนไปวนมานะคะอันนี้ก็ไม่ดีนะคะและการตอบคำถามนั้นควรจะตอบทีละข้อทีละประเด็นนะคะเรียงกันไปนะอันนี้ก็จะดูทำให้เราดูดีนะคะในการที่เป็นผู้นำเสนอ ข้อที่ 6 กรณีที่เราไม่รู้คำตอบทำอย่างไรคะ มีใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้จริงๆเราต้องยอมรับค่ะไม่มีใครค่ะที่รู้ทุกเรื่อง ถ้าไม่รู้จริงๆเราก็อาจจะตอบไปได้เลยว่า เรื่องนี้ดิฉันไม่สันทัด เรื่องนี้ ดิฉันไม่ได้ อยู่ใน ความชำนาญหรือเชี่ยวชาญของดิฉันนะคะหรือเรื่องนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัยค่ะหรือว่าเรื่องนี้ดิฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน เขาก็จะรู้ละว่าเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็เป็นพวกเดียวกันใช่ไหมคะดิฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะบอกว่าขอไปศึกษาค้นคว้าหาถามผู้รู้และจะกลับมาตอบท่านเดี๋ยวช่วยกรุณาเขียนอีเมลนะคะอีเมล address ไว้ดิฉันจะตอบกลับอย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนก็จะใช้วิธีว่า ใครทราบคำตอบบ้างช่วยตอบหน่อยได้ไหมนะคะหรือว่าโยนไปนะคะที่คนใดคนหนึ่งเช่นเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าท่านประธานน่าจะเป็นผู้ที่ตอบได้ดีที่สุดนะคะคือใช้วิธีแบบนี้ไปก็จะทำให้เรานั้นดูดีนะคะ หรือบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะหรือเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องการเมือง ก็อาจจะใช้คำพูดว่าเรื่องนี้ ดิฉันขออนุญาตตอบหลังไมค์หรือเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าผู้ถามก็คงจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะคะหรือบางครั้งก็จะบอกว่าเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าเราคิดเหมือนกันนะคะคำตอบของดิฉันก็คงจะคล้ายๆกับคำตอบของท่านประมาณนี้นะคะ หรือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟขออนุญาต ไปตอบหลังไมค์นะคะนะอันนี้คือวิธีการเลี่ยงคำตอบที่เราไม่รู้หรือคำตอบที่เราไม่อยากจะตอบค่ะ ถัดไปนะคะก็คือข้อ 7 เคล็ดลับข้อ 7 คือบางครั้งผู้ที่ถามนั้นไม่ได้ตั้งใจจะถามค่ะ แต่ตั้งใจจะแสดงความคิดเห็น หรือตั้งใจจะ present ตัวเอง อันนี้เจอบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเขาด้วย ก็อาจจะต้องใช้คำชื่นชมนะคะว่า ขอบคุณสำหรับคำถาม ดิฉันคิดว่าเราทุกคนคงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะที่คุณสมชายได้มีมุมมองที่ดีนะคะก็ขอดีใจกับองค์กรนะคะที่มีบุคลากรที่มีความคิดมีความสามารถอย่างคุณสมชายนะคะคือชื่นชมไปเพราะว่าเขาไม่ได้ตอบค่ะเขาไม่ได้ถามเราค่ะเขาแสดงความคิดเห็นหรือ เขาอยากจะ present ตัวเองนะคะ ก็ตอบไปแบบนี้ที่สำคัญ อย่าดูถูกคำถามหรืออย่าดูถูกผู้ถามเด็ดขาดนะคะ ทุกคำถามเราต้องรับฟัง ทุกคำถามเราต้องโต้ตอบแต่จะตอบวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับ คำถามหรือลักษณะการถามหรือบริบททุกอย่างนะคะ เดียนจะบอกว่า พี่จะบอกว่าช่วงเวลาที่ตอบคำถามนั้นเป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้เรานั้นได้แสดงความสามารถแสดงไหวพริบและภาวะผู้นำนะคะเพราะฉะนั้น เคล็ดลับ 7 ข้อนี้ลองไปปรับใช้ดูและจะรู้ว่าความสำเร็จในนาทีสุดท้ายเป็นอย่างไรค่ะสวัสดีค่ะ